เรามาต่อ อี พี ที่สิบเก้ากันค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นแถวรองสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่สาม ตรงนี้ นะคะ อันนี้โซ่สาม กลับมาตรงนี้ นี่นะคะ จากนั้นโซ่สี่ ลงตรงนี้ โซ่สอง โซ่สอง ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ นี่นะคะ จากนั้นโซ่สี่ ลงตรงนี้ โซ่สาม กลับมาตรงนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าแถวสุดท้าย อี พี หน้านะ เรามาต่อ อี พี ที่ยี่สิบนะคะ อันนี้ก็คือแถวสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าของคอปกเนาะ ขึ้นมาโซ่สาม จิ้มลงไป ปลดอันนี้ค้างไว้ก่อนนะคะ เราจะทำการรวบหลักนะ ตรงนี้ปลดค้างไว้ก่อน นี่นะคะ จากนั้นโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่นะคะ จิ้มตรงนี้ โซ่หกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก พอได้โซ่หกแล้วนะคะ เราตวัดลงมานี้ แทง นี่นะคะ โซ่สอง ลงมาตรงนี้ อันนี้นะคะ คือการทำปุ่มนะ โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็แทงลงมา ดึง แล้วก็ลากผ่าน โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แทงลงมานี้ โซ่สอง นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ แล้วก็ตวัดลงมานี้ แทง โซ่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลยนะคะ โซ่แล้วก็ตวัดลงมา คัดด้วยโซ่สอง <laughs> ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จิ้มลงมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จิ้มลงมา โซ่สอง นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๊ะ โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แทงลงไป โซ่สอง นี่ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ ก็มาตรงนี้ ปลดค้างไว้ก่อน ปั้นหัวเข็มลงตรงนี้ ปลดสอง ค้างไว้ก่อนนะคะ ปั้นหัวเข็มมาตรงนี้ ปลด ปั้นหัวเข็มมาตรงนี้ ปลด จากนั้นก็รวบ นี่นะคะ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ข้ามมาทางนี้ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนมาถึงนี่นะ พอมาถึงนี่เพื่อนๆก็ตัดไหมได้เลยค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า อี พี ถัดไปก็จะเป็นการทำตัวเสื้อด้านในนะคะ เพื่อนๆจ๋า วิธีการรีดเดี๋ยวสาวแอม เออแนะนำวิธีการรีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย